สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวรพัฒน์สอนศศิโรจน์โสพลค่ะ อยู่ตำบลพังลาดนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
อ่า
อยู่กับคุณป้านะคะ
อ่า อ่า
ที่ได้รับประทาน G3 วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ คุณป้าค่ะแนะนำตัวก่อนว่าชื่ออะไรนะคะ
อ่า อ่า ชื่อสมหวังค่ะ
คุณป้าสมหวังนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
อ่า อ่านำกุลช่างทอง
มีปัญหา ต้องบอกนามสกุลด้วยค่ะนามสกุลช่างทองนะคะ
อืม
คุณป้าสมหวังคะมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะก่อนที่จะเริ่มทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็น เวียนหัว เจ็บหัว
อืม
เราก็เป็นลม ไม่เคยหายเลย
โอ้ อืม
เป็นมาตลอด เรามากินยากันนั้นนี่
อืม
ค่อยดีดีดีทุกวันทุกวัน
อืม
อ่า
คุณป้า
เลยแข็งแรง
อ๋อเวียนหัวเป็นลมเนี่ยแล้วก็
อืม
อ่อนเพลียเนี่ยเป็นมากี่ปีคะ
เนี่ยตั้งกินยา กินยาเนี่ย กินยาที่พ่อเทพเนี่ย กินแล้วไม่เคยดีเลย
อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลอยู่เรื่อย
อ๋อ หมายถึงว่าก่อนที่จะกิน GH3 เนี่ยก่อนที่จะกินอาหารเสริมตัวเนี้ยกินตัวอื่นอยู่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลย แล้วก็เอายาหนันนี่มาแล้วกินแล้วดีขึ้นทุกวันทุกวัน
อ๋อ อ๋อเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถึงขนาดนอนอยู่กับที่เลย
อ่า
เดินก็ไม่ค่อยได้
เดินไม่ค่อยได้
นอนอยู่กับบ้านเลยนะคะ
อ่า
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าเดินทั่วทุ่งเลย
ถั่วถุงเลยเดินไปไหนๆไปได้งั้นแหละออกหนนเหนินหนูไปงั้นเนี่ย
อ๋อ
อืม
เดินได้สบายมากแข็งแรงเลยนะคะ
แข็งแรง
อืมนอนหลับดีไหมคะคุณป้า
โอ้ย พอจะมืดนี่อยากจะรับอยู่เลย
<laughs> พอเร
<laughs> รับดี
ริ่มมืดนี่คืออยากจะนอนแล้วนะคะ
อ่า อ่า
หลับสบายคุณป้าคะเราเห็นบอกว่าที่บ้านเนี้ยทานกันทั้งคุณลุงลูกก็ทาน
อืม อ่า ทานกันสามคน
ทานกันพ่อแม่ลูกเลยคุณป้าสมหวังเล่าให้น้องสอนแล้วก็ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่าคุณลุงก่อนทานตัวเนี้ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
อ่า นั่นก็ เวียนหัวกัน ความดันสูง
อืม อืม
เรามากินเดี๋ยวเราก็ความดันลดลงเลย
อ๋อค่ะ
อืม
ความดันลงแล้วที่เวียนหัวหายไหม
อืม ลงอีกไหม
ใช่ลุงค่ะ
ลงก็ไปเวียนหัว
อาการเวียนหัวก็หายไปนะคะแล้วก็ความดันก็ลดลงมาเป็นปกติ
อ่า ลด อ่า
นะคะ การนอนหลับอะไรก็ดีนะคะ
ก็หลับบายดี
อืม ลูกชายล่ะลูกชายมีปัญหาสุขภาพอะไร
ลูกชายก็รับ ดีกันลูกชายน่ะก็เป็นเอกโกติยอน
อ๋อกรดไหลย้อนนะคะกรดไหลย้อนแล้วก็โรคอื่นมีไหม
อืม ไม่มีอ่ะ
ไม่มี มีกรดไหลย้อนอย่างเดียว
กิน อย่างเดียว
แล้วก็พอหลังจากทาน GH3 เนี่ยกรดไหลย้อนหาย
ยังไม่หาย
แต่ดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น แต่ได้เรื่องการนอนหลับ
เขาหลับดี โรคข่าวอีกได้2 จาน 3 จานขวดไปเถอะ
โอ้ <laughs> แล้วก่อนที่กิน GH3 เนี่ยเขากินข้าวได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ กินข้าวไม่ค่อยได้ แต่พอหลังจากทาน GH3 เนี่ยกินข้าวได้
กินข้าวได้
อ๋อ แล้วกินกันมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ก่อนอะไรเราไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้ด้วย
เห็นแบบมีเยอะมาก เกือบ10กล่องแล้วมั้งคะ
อืม
ทานกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ ให้ผู้ชมดูนิดหนึ่งว่านี่คือกล่องหน้าตาของ GH3 ที่คุณป้า คุณลุง
อืม
แล้วก็ลูกได้ทานหน้าตาแบบนี้นะคะ
นะ อ่า
คือ GH3
อืม
คุณป้าสมหวังคะ สอนว่าในจังหวัดเนี้ยแล้วก็จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยมีคนป่วยเยอะไปหมดเลย คุณป้าแนะนำตัวนี้หน่อยว่าที่คุณป้ากินแล้วดียังไง อยากให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟัง
ก็ให้หลานเนี่ยหลานเขาจะ บอกให้เขากินเขาก็ไม่กินเขาว่าตังไม่มี ตัวตังลูกฟักเท่าไรแล้วไม่รู้
<laughs> นะคะ
<laughs> อยากให้เขากินอยากให้เขาดีอ่ะ
เพราะเรากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมคะ เราก็อยากจะให้เขากินด้วย
ยายเขากินด้วย ฉันจะซื้อให้เขากินไม่ไหวซื้อไม่ไหวอ่ะผมตังก็ไม่ค่อยมี
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร แต่ก็คือได้กินกันทั้งครอบครัวเลยนะคะวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ปีนี้ป้าสมหวังอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
60 64
64 แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เดินทั่วทุ่งเลยนะคะ
เดินทั่วทุ่งเลย
สบายเลยนะคะ หลังรับประทาน GH3 ค่ะ วันนี้นะคะ น้องสอนในนามของบริษัทดีนอนประเทศไทยจำกัดนะคะ เจ้าของ GH3 ก็ต้องขอบพระคุณคุณป้าสมหวังเป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวคุณป้าสมหวังเอง แล้วก็คุณลุง แล้วก็คุณลูกนะคะ ที่ได้รับประทาน GH3 วันนี้เราสองคนต้องลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ